ไอ้คนที่มันพูดไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ครับไอ้ฝรั่งชาติหนึ่งก็มาบอกเฮ้ย เชื่อไหมเนี่ยไอ้หอเอนพิซซ่าเนี่ยนะสร้างวันเดียวเสร็จ เลยวันเดียวไอ้คนเฮ้ยจริงเปล่า อีกชาติหนึ่งนะมาจากอินเดียบอกทัชมาฮาลเนี่ยนะ อาทิตย์เดียวเสร็จ
ทำได้ขนาดนั้น
ขนาดนั้นเลยนะครับไอ้ตุ๊กตุ๊กไทยที่ขับรถอยู่นะครับ เงียบกริบเลยนะครับปรากฏไอ้ฝรั่งสองคนนี้กลับไปอินเดียก็ถามงงมากผ่านมาวัดพระแก้ว ถามนี่อะไรเนี่ยนะตรงนี้เรียกอะไรเนี่ยตุ๊กตุ๊กไทยบอกไม่รู้สิเมื่อวานยังไม่เห็นเลยครับ
โอ้โห นี่จะ นี่เป็นความสามารถพิเศษของคนไทย
เมื่อวานยังไม่เห็นสร้างเลยวันนี้เสร็จแล้วครับท่านประธาน ของเราสุดยอดมากครับท่านประธาน
ของเราก็ขี้โม้ชนะชาติอื่นเหมือนกัน
ต้องขอบคุณท่านรองเดฟมากที่ท่านมาเป็นแสงสว่างให้การท่องเที่ยวของเราครับถูกไหม ถูกไหมต้องย้ำอีกทีครับเพื่อให้มันชัดเจนครับท่านครับเราได้ประโยชน์จากท่านจริงๆนะครับเพราะว่าฟังดูแสดงว่าท่านศึกษา แล้วเรื่องนี้ต้องเรียนอย่างนี้ฮะท่านประธานครับเราพร้อมมานาน วัดนี่ไม่ใช่สร้างง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดไหนก็แล้วแต่ถูกไหมครับกว่าจะมีประวัติศาสตร์มันจะมีอะไรพวกธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ใช่ง่ายๆเพราะฉะนั้นเรากล้าพูดว่าในแง่ของแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยมันคือธรรมชาติ มันไม่ใช่ man-made มันไม่ใช่ artificial ครับขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษหน่อย บางที่เนี่ยเขาทำที่ท่องเที่ยวเป็นแบบเป็น man-made คือมนุษย์สร้างขึ้นมาครับ แต่ของเรามันคือธรรมชาติครับท่านประธานครับ มูลค่ามันมหาศาลที่สุดและเราสร้างคนไทยให้มารับนักท่องเที่ยวซึ่งไม่มีใครทำได้เหมือนชาติเราครับถูกไหมครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากมันกว่าจะมาถึงวันนี้เราต้องนึกถึงประโยชน์จากสิ่งที่เรามีแล้วก็ต้องรู้ว่าทำไมฝรั่งต่างชาติเขาถึงชื่นชมอยากมาเที่ยวเมืองไทย ขอประทานโทษแนวคิดที่ตอนนี้มันคละเคล้าในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจท่านก็จะได้ยินเรื่องนี้ที่มันมาอยู่เรื่อยๆถูกไหมครับ เช่นเรื่องของนโยบาย1จังหวัด1กางเกงท่านประธานครับ ถูกไหมฮะ เราฉลาดไหมเราไม่เอากางเกงเดียว ครั้งแรกนี่เรามีแต่กางเกงช้างแล้วก๊อปปี้ทีเดียวช้างเราเสร็จเลยถูกไหม ตอนนี้เหนื่อยเลยครับ เรามี77กางเกงแล้วครับวันนี้ครับท่านประธานครับ1จังหวัด1กางเกง ไอ้โรงงานมันจะก๊อปกางเกงไหนครับท่านประธานครับถูกไหมครับ มันมึนแหละครับพอไอ้คู่แข่งมันมาเป็นกางเกงต่อไปเราก็เป็นเสื้อ ใช่ไหมฮะมันจะตามเราได้ยังไงให้มันรู้ไปและที่สำคัญผมอยากเสนอท่านประธานรัฐบาลทำครับ ต่อไปพอทำกางเกงครบทุกจังหวัดนักท่องเที่ยวไหนเข้าไปจังหวัดไหนแจกกางเกงฟรีครับ ลงทุนหน่อย เรามีเงินต้องเยอะแยะแหมจะไปแจกดิจิตอลไปแจกอะไรเยอะแยะลองทำการท่องเที่ยวเลยใครเข้าจังหวัดนี้แจกกางเกงของจังหวัดนี้เลยครับฟรีนักท่องเที่ยวครับ ต่อไปทุกคนก็จะใส่ด้วยความภาคภูมิใจได้กางเกงฟรีมาหมดเลยถูกไหมครับ และใครไปเที่ยวจังหวัดไหน ท่านรัฐบาลครับ เรามีพาสปอร์ตประจำจังหวัดครับ พาสปอร์ตประจำจังหวัดต่อไปเข้าจังหวัดไหนประทับไปเลยให้รู้ว่าคุณได้ผ่านเข้าจังหวัดนี้แล้วไปประทับไปสัก3จังหวัดยังบอกให้รู้ว่าเหลือ74จังหวัดนะคุณไม่คิดประทับอีกเหรอ มันจะได้เดินทางกันเยอะแยะมากมายต่างๆมากมาย1ไปเอากางเกงฟรี2ไปประทับพาสปอร์ต3เอาไปโชว์ให้คนดูว่า ถ้ารู้จักประเทศไทยจริงต้องมาอย่างนี้ครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะครับจะพบว่าจุดขายของประเทศไทยของเราเนี่ยมันสุดยอดก็คือว่าเรามีแหล่งที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นแม่เหล็กที่ดึง เช่นใครจะเชื่อใครไปดูตั้งแต่หนังประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับจะพบว่าประเทศไทยที่ฝรั่งรู้จักมากเลยก็คือเรื่องตลาดน้ำครับ ลองไปถามท่านรองเดฟดูก็ได้ถูกไหมครับตลาดน้ำนี่ทุกคนฝรั่งรู้จักหมดอยากมารู้ว่าไอ้ floating market เนี่ยมันเป็นยังไงถูกไหมครับ เมื่อก่อนมันมีเฉพาะที่ดำเนินสะดวกเนี่ยนะแต่เดี๋ยวนี้มันที่ราชบุรีที่ไหนก็มีหมดถูกไหมครับ แล้วถึงเวลาตลาดน้ำแล้วบางช่วงเราก็น้ำท่วมหมดทุกแห่งก็เป็นตลาดน้ำหมดเห็นไหมครับ
เราขยันสร้างตลาดน้ำ
แล้วก็เดินกันจ๋อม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 ฝรั่งงงดีไว้อยู่ๆมันทำเราก็ทำได้ถูกไหมครับ เรามีอะไรฮะตลาดร่มหุบครับ ผมว่าแล้วฝรั่งมาดูแล้วโอ้โหสุดยอดเป็นไปได้ยังไงค้าขายอยู่ริมทางรถไฟเลยนะเนี่ยที่สมุทรสงครามเนี่ยนะโอ้ประพูดประเดี๋ยวเดี๋ยวล่มไปไงปุ๊บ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  พอรถไฟผ่านปั๊บโลกก็กลางเหมือนเดิม เห็นไหมฮะอู้ปุ๊บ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 เห็นไหม แต่ว่ามันเสียประโยชน์นิดนึงพอตกเย็นก็ต้องปิดแล้ว แต่ถ้าท่านลองได้ไปอยู่ประจำก็จะเปิดกลางคืนได้ด้วยถูกไหมครับท่านประธาน สว่างไสว คือมันเปิดได้เฉพาะกลางวัน เราต้องหาแหล่งไอ้พลังงานเข้าไปช่วยนิดหนึ่ง ใช่ไหม คือ ประเด็นก็คือว่ามันเป็นจุดขายที่ไม่มีใครมีเรามีอากาศที่พร้อมขนาดนี้สถานที่ที่น่าเที่ยวขนาดนี้กับคนที่มีอัธยาศัยไมตรีต้อนรับนักท่องเที่ยวขนาดนี้ จะหาที่ไหน ถ้าเราไม่ได้มาเกิดเป็นคนไทยเราก็น่าเสียดายถูกไหมครับและเราต้องให้ท่องเที่ยวของเรามันสืบสานต่อไปชั่วลูกชั่วหลานด้วยก็หมายความว่า อย่าเอาประโยชน์อย่าผลาญสถานที่ท่องเที่ยวให้มันหมดไปที่รุ่นเราไม่ได้ครับ เราต้องให้สิ่งเหล่านี้ส่งต่อไปยังลูกยังหลานจากคนที่อยู่ข้างหลังด้วยความภาคภูมิใจเพื่อประกาศให้คนทั่วโลกได้รู้ว่า ประเทศไทยนั้นมันชนะใจนักท่องเที่ยวจริงๆครับท่านประธานครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ ที่ทำให้ผมคิดได้ว่าเรา พุ่งเหลามาไม่ผิดประเทศนะ มาลงได้ถูกประเทศพอดีเลย นะ ท่านสมาชิกเดี๋ยวผมให้ทางฝ่ายค้อนต่อเนื่องเลยนะ ท่านบัญญัติสุวรรณแว่นทองนะ
กราบเรียนท่านชลประทาน
ท่านประธานนะประธาน
ผมชลประทานครับตอนผมออกไปเข้าห้องน้ำครับชนกันครั้งหนึ่งแล้ว ท่านประธานสภาทอล์คครับ ต้องขอกราบอภัยเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่ทางด้านท่านอาจารย์เสน่ห์ของผมเนี่ยนะฮะ ได้พาดพิงไปถึงศีรษะของท่านตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ว่าเป็นแสงไฟพลังไฟฟ้าแสงอาทิตย์อะไรต่างๆนะฮะเรื่องการท่องเที่ยวประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะ สิ่งสำคัญอาหารครับอาหารรสชาติอร่อยฝรั่งเขามาเจอขนม ที่ภาคใต้ที่มีขึ้นชื่อมาก อันนี้เขาเรียกว่าขนมลา นะครับขนมลา ผมจะแบ่งให้ฝ่ายรัฐบาลทานก็ ท่านเป็นลาอยู่แล้วนะฮะท่าน ผมก็เลยไม่อยากแบ่งครับ ฝรั่งเขามาเนี่ยนะฮะเขาไม่รู้นะครับ คนไทยบอกว่า ซื้อไปเลยกิโลละ 3,000 จริงๆแล้วขายกันอยู่กิโลละ150 บาท ฝรั่งก็เชื่อเพราะว่าคิดว่าเป็นงานประติมากรรมงานฝีมือ ฝรั่งเขาบอกว่านอกจากใช้กินแล้วเนี่ยทำอะไรได้บ้างเขาบอกว่ากันหนาวได้ห่มได้ เป็นโรงแรมมดขึ้นทั้งโรงแรมเลยครับ เนี่ยครับ เรียกว่าขนมลานะฮะเป็นของปักใต้ถ้าให้อร่อยที่สุดต้องเป็นลาที่นครศรีธรรมราช อร่อยมากนะครับ ขออนุญาตกินโชว์รัฐบาลครับ ผมกินลาของผมเองผมไม่ได้กินภาษีพี่น้องประชาชน นะครับ ขออนุญาตท่านประธานครับ เดือน 10เนี่ยเวลามีงานชิงเปรตนะฮะ ไม่ได้หยาบคายนะฮะเขามีงานชิงเปรตคือปู่ย่าตายายหรือว่าคนที่ทำความชั่วทำสิ่งไม่ดีจะเข้าในวัดไม่ได้เขาจะเอามาตั้งข้างหน้าแล้วให้แย่งกันเขาเรียกว่าเป็นงานชิงเปรต ไม่ทราบว่าในนี้มีเปรตไหมครับ ผมจะได้ตั้งขนมลาให้ชิงแย่งกันนะฮะ น่าจะไม่มีนะฮะที่นี่มีแต่คนดีๆกันทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะให้ คนที่ติดตามมากับผมซึ่งเป็นประชาชนเขามาพูดให้ฟังครับ หลายคนคงจะรู้จักดีนะฮะ
วันนี้เชิญใครมาครับ
กราบเรียนครับท่านประธานที่เคารพ ผมชื่อว่านายยอดทองนามสกุลกระดองควายครับ นายยอดทองกระดองควายตัวแทนของคนใต้ หลายคนบอกว่าให้ผมลดเสียงลงหน่อยได้ไหม ลดเสียงได้แต่รัฐบาลต้องลดราคาน้ำมันลงก่อน รัฐบาลครับ ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นณโอกาสนี้ <laughs> ผมจะบอกให้รับทราบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นการท่องเที่ยวของเราเมื่อน้ำมันแพงข้าวของมันก็ต้องแพงตามนะฮะสิ่งที่ผมอยากจะฝากอีกอย่างหนึ่งครับท่านอย่าหลอกลวงครับอย่าหลอกลวงฝรั่งและอย่าหลอกลวงคนไทยด้วยกัน และรัฐบาลอย่าหลอกลวงพี่น้องประชาชน สัญญาอะไรเอาไว้ ต้องทำตามถ้าทำไม่ได้ออกจากการทำหน้าที่ รับผิดชอบในการลาออก ลาออก ตอนนี้ลาที่ผมกินเข้าไปจะออกกลับมาเลยครับ ขอขอบพระคุณท่านประธานไว้เพียงแค่นี้เชิญท่านต่อไปครับ
โอ้โห ขอบคุณมากและตัวแทนทางพรรครัฐบาลนะครับเชิญท่านเชิดพงษ์ดาราชครับ
กับเรียนท่านประธานสภาทอล์คนะครับท่านสมาชิกสภาทอล์คทุกท่านครับผมเชิดพงษ์ดาราชครับผมมองว่าเสน่ห์ของคนไทยเนี่ยนะฮะสิ่งที่จะทำให้ชาวต่างชาติประทับใจกลับไปนั่นก็คือเรื่องของร่างทรงครับท่านประธานครับ ผมอยากจะให้ชาวต่างชาติทั่วโลกเลยครับได้ทัวร์สำนักร่างทรงทุกสำนักในประเทศไทย และที่สำคัญคือชาวต่างชาตินั้นเนี่ยนะฮะจะต้องมาฝึกร่างทรงด้วยตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็นร่างทรงหนุมานนะครับเต้นกันลิงเป็นข้างเลยฮะ หรือว่าร่างทรงไซอิ๋วนะครับถ้าเป็นชาวจีนนี่เขาจะ รู้สึกใกล้ชิดด้วยให้เขามาแต่งองค์ทรงเครื่องแต่งหน้าแต่งตาเป็นยักษ์นะครับจากนั้นเนี่ยก็ถ่ายรูป สื่อสารประชาสัมพันธ์ออกไป ไกลทั่วโลก นี่คือกิจกรรมที่อยากจะส่งเสริมให้ชาวต่างชาตินะครับได้มาทำกิจกรรมในเมืองไทยคือฝึกเป็นร่างทรงด้วยตัวเองอันนี้คือสิ่งที่จะทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนฮะร่างทรงสำนักต่างๆก็กระจายอยู่เต็มพื้นที่ในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติประทับใจแล้วสื่อสารออกไปไกลทั่วโลกนอกจากนั้นฮะแน่นอนฮะเมืองไทยตอนนี้เป็นที่กล่าวขานว่าเป็นเมืองที่ดูแลสุขภาพของชาวโลกเพราะว่าโรงพยาบาลระดับท็อปนะครับระดับอินเตอร์เนี่ยอย่างหลายๆโรงพยาบาลที่ชาวอาหรับต่างมารักษากันที่เมืองไทยเนี่ยโด่งดังมากครับ จึงอยากให้ประเทศไทยของเราเป็นประเทศแห่งเมืองสุขภาพ คนทั่วโลกมาดูแลสุขภาพที่นี่เรามีชายทะเลที่สวยมีอากาศที่ดีโอเคครับฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเราค่อยๆลดลงไปเดี๋ยวค่อยๆแก้ปัญหากันไปเพราะว่าช่วงนี้ที่ฝุ่น PM 2.5 มันเยอะก็เพราะว่าคนไทยตกงานกันเยอะเดินเตะฝุ่นกันจ้าละวันเลยนะฮะฝุ่นมันเลยคุ้งเดี๋ยวเราค่อยๆหางานให้คนไทยทำแล้วฝุ่นจะค่อยๆจางไปจากนั้นตามหัวหินเนี่ยนะฮะเราจะเป็นเมืองม้าครับไม่ใช่แค่ลำปางนะฮะชายทะเลนี้เป็นเมืองม้า ม้าเพราะอะไรรู้ไหมฮะเป็นม้าที่ให้คนต่างชาติหรือว่าชาวไทยเนี่ยไปขี่ม้าเพื่อลดน้ำหนักกันครับท่านประธานครับ
มันช่วยลดยังไงครับ
มันช่วยได้ครับเวลาขี่ม้าสังเกตนะฮะมันจะขยอกขย่อนมันจะทำให้พุงเนี่ยลดไปได้ เมียหลวงผมเนี่ยนะครับหนัก 90 ไป้ขี่ม้าลดน้ำหนักที่หัวหินแค่5วันเท่านั้นครับลดไป25กิโลครับท่านประธาน
โอ กลายเป็นเมียน้อยไปเลยเหรอครับ
ไม่ใช่เมียผมลด25กิโลนะครับม้าลดไป25กิโลครับท่านประธานครับ ไปทำม้าเขาเกือบตายเกือบได้เสียเป็นแสนนะฮะ เพราะฉะนั้นมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ คืออากาศมันดีก็ไปขี่ม้าลดน้ำหนักเป็นเมืองสุขภาพสุดท้ายเนี่ยอยากให้ฝรั่งเขาได้รู้ว่าแน่นอนครับรากศัพท์ภาษาอังกฤษจริงๆไม่ได้มาจากลาตินอเมริกันหรืออะไรหรอกครับ มาจากภาคอีสานบ้านเราเนี่ยแหละฮะ ให้เขามารู้จากต้นตอของตัวเองครับคนยุโรปครับจริงๆฮะภาษาอีสานนี่ผมคนขอนแก่นนะครับเอาง่ายๆครับคำว่า hot แปลว่าอะไรครับแปลว่าร้อน ภาษาอีสานพูดมาก่อนแล้วนะครับภาษาอีสานนี่ฮ้อนครับฮ้อนก็แปลว่าร้อนเหมือนกันครับ
อ๋ออันเดียวกัน
ยิ่ง very hot ภาษาอีสานนี่ฮ้อนคักฮ้อนแน่เลยครับถ้าแดดเยอะ ให้เข้ามาดูรากศัพท์ตัวเองแน่นอนฮะคนอังกฤษตั้งชื่อนักฟุตบอลโด่งดังเลยชื่อเบคแฮม เบคแฮมนี่คือโอ้โหโด่งดังมากจริงๆคนไทยตั้งชื่อเบคแฮมมาตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะนานแล้วครับตั้งชื่อว่าบักหำครับ รากศัพท์คล้ายเคียงกันครับ
อ๋อ นี่เป็นที่มาของแบ็คแฮม
บักหำอายุน้อยกว่า12ปีนี้เขาเรียกบักหำน้อยครับถ้ามากกว่า15ปีเขาเรียกบักหำใหญ่ครับ เนี่ยฮะภาษามันใกล้เคียงกันเขาจะต้องมารู้ว่ารากศัพท์เขาคืออะไรครับ นอกจากนั้นคำปฏิเสธของภาษาอังกฤษนี่คือคำว่า can't can't ปฏิเสธครับ ภาษาอีสาน can't นี่ก็ปฏิเสธเหมือนกันครับถ้าแม่ใช้ไปซื้อน้ำปลาที่ปากซอยบอกขี้ข้านบ่ไปหรอกค้านเหมือนกันครับ
อันเดียวกัน
อันเดียวกันฮะ คือฝรั่งเขาจะต้องรู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
อ๋อรากศัพท์อยู่ที่ประเทศไทย
อย่างคำว่า come on man come on man come on man ภาษาอีสานครับพูดมาก่อนหน้านี้แล้วครับ come on man ภาษาอีสานว่าไงรู้ไหมฮะเขามาแม่เขามาแม่เขามานี่เขามาแม่ คล้ายๆกันครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเสน่ห์ของเมืองไทยครับที่อยากจะให้ชาวต่างชาติเขามารู้ว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพการท่องเที่ยวนะฮะหรือแม้แต่รากศัพท์ของเขาเองเนี่ยไม่ได้มาจากลาตินอะไรหรอกครับมาจากภาคอีสานบ้านเรานี่แหละฮะ นี่คือเสน่ห์ของคนนะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
เด็กบอกเฮาบ่ได้มัดอีแม่เฮามัด